ต้องถามรหัสเขาหรือเปล่า
ลุงตอบได้ไหม
หรือเปล่า ใส่รหัสหรือเปล่าไม่รู้
เอาสายดับเพลิงมาวางไว้ก่อนเราไม่รู้ว่าตอนเป็นยังไง
โทรศัพท์ก็แบบ กดไม่เป็น
จราจร ที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องรถ เพราะฉะนั้นเราอย่าให้รถมาเป็นรถ
พี่โตโน่
ไม่ขึ้นไปเอาอะไรอ่ะ
ขอรหัสลุงเขาตอบได้
ขอรหัส
เดี๋ยวโทรหาญาติ
ไม่ได้ไม่ได้คือเขาแบบไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ลุงครับลุงค่อยใจเย็นนะ โอเค
ได้
ไม่เราออย ในกระเป๋าตังค์แกมี บัตรประชาชนใช่ไหม
เออน่าจะมี
เราไปเปิดในคาม ฉีดเลยไหมแล้วยังเข้ารหัสเข้า
ไฟหาแป๊บนึง
ลุงใจเย็นๆก่อนเอามาเตรียมไว้ไม่ต้องมาใช้อย่าเพิ่งเข้ารหัสคามอะไร
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนแก
รถพยาบาลกำลังมาครับ
เอารถพยาบาลมาก่อนเลย ประสาน
ไม่
เขามีคนป่วยเขามีคนป่วยครับ
กำลังมาครับกำลังมา
พี่จราจรพี่ประสานบอกเขาเอาสายสืบมาด้วยดิที่โรงพักอ่ะ
ขึ้นมาก่อนไหมครับ อย่างนี้ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะ พี่จราจรดูรถนะไม่ให้ซัดพวกเรานะเรื่องแรกเรื่องที่สองพี่ประสานงานแล้วใช่ไหมเอ้าพี่นักข่าวสวัสดี
พี่จราจร
เร็วนะนี่
พี่มีเบอร์สายสืบไหมพื้นที่
แจ้งทางหลวงมาหน่อยดิ
อันนี้ชื่อผู้ป่วยดิ
ทางหลวงก็ได้แล้วก็สายสืบมาหน่อย
ไม่ใช่คนไทยนะเนี่ย
ประวัติหมอเอา
ไหนดูสิ
เขาจะติดต่อญาติเขาไง
ครับผมครับผม
ด่วนเลยพี่ด่วน
ต้องใช้พี่ ใช้หมดเลย
มีกระเป๋าตังค์ไหมคะจะดูบัตรประชาชน
เขาจะหักนะเขาหักนะเพราะฉะนั้นเราใจเย็นนะ
คนต่างชาตินี่
ที่จราจร32ร้อยเวร30มาเลย
กำมือขวามือ
330มาก่อนเลย
ไม่มีค่ะ
นี่สำรวจทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านนั่นไหนอีกจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่เป็นไรนะดู
นี่ไงเบอร์โทรนี่ของแกป่ะ
น่าจะของแกไม่ใช่
นี่มันเหมือนกับชื่อเด็กนะ นายเมีย น่าจะต่างชาติ
ต่างชาติ
ชาวต่างชาติครับชาวต่างชาติ
ชาวต่างชาติ
ชาวต่างชาติ
อยู่บ้านไหนพี่
เป็นน่าจะเป็นฝรั่งอ่ะ
อยู่บ้านไหน
ไม่ใช่ฝรั่งไม่ใช่ฝรั่ง
แจ้งในกลุ่มให้เขา
อ๋อแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ใช่พี่
เมเอีย
โอเคเมเอียติดต่อญาติเขาได้ยัง
นี่กำลังตามผู้ใหญ่บ้านครับตามหาผู้ใหญ่บ้านอยู่
เดี๋ยวหา
ไม่ใช่เราได้บัตรประชาชนเราแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้บัตร
ไม่ตำบลเมืองอ่ะใครมีเบอร์ผู้ใหญ่บ้านตำบลอะไรเนี่ย หมู่เจ็ดหมู่เจ็ดหมู่เจ็ดตำบลเมืองอ่ะ
หมู่เจ็ดใช่ไหม
เข้าไปได้
หมู่เจ็ดตำบลเมือง
ตำรวจเราอ่ะตำรวจเราอ่ะตาม20มาเลย 320มาถ้ากู้ภัยยังไม่มาอะไร1669ยังไม่มาตาม20มาเลย 20มาเลย
ให้เขากดทะเบียนบ้าน
ถ้าให้ดีตามผู้กำกับมาด้วย
ตามผู้ใหญ่บ้านอยู่ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่
ไม่เป็นไรนะลุงใจเย็นนะลุงหันหน้ามาหาผมได้ไหม ลุงเบียร์
คุณลุงอย่าเพิ่งขยับตัวเยอะครับคุณลุงใจเย็นครับลุงใจเย็นก่อน
นี่ลูกเขานี่ไงเอ็มมิลี่โรเซนทาวใช่ไหม
ญาติเขาอ่ะ
แฟนชื่อสิริภา
พี่ประสานให้หน่อย ตัดออกเยอะพี่ไม่นั้น
แป๊บนึง
ใจเย็นนะ
ระวังรถครับที่ข้ามมานะ
คนสวีเดนคนสวีเดนเป็นชาวสวีเดน
ฮะ
ชาวสวีเดน
เอาเหรอ
ต่างชาติสวีเดน
Hello Hello, what's your name? Are you feeling? Are you okay?
แฟนชื่อสิริภา
ไม่พี่โทรหาแฟน
นี่กำลังโทรหาอยู่กำลังโทรประสานอยู่
โทรหาแฟนเลย
โทรประสาน
กระจกบาดตอน
ลูกชื่อเอมิลี่
เบิร์ด
มีน้ำอ่ะเอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
มาล้างมือ
น้ำสะอาดขวดนึงอยู่
เช็ดชู่มาด้วยเช็ดชู่อ่ะ
ทิชชู่อันนึง
บอกให้เบิร์ดทุบไม่ทุบต้องผมทุบ
นี่เอมิลี่ใช่ไหม
อยู่บนรถตู้ไม่ได้
ลูกเขาน่าพูดไทยได้นะ ขอเบอร์แม่เขาหน่อยเบอร์แม่แม่ที่สิริภาผู้ใหญ่บ้านไม่รับสายเลยเหรอ
ไม่รับสายเลยครับ
โอ้โห
โรงพักนี้โดนแน่ ป่านนี้โดนแน่
โอเคอายุโอเคไหม
ลูกเขาอาจจะเรียนอยู่ป่านนี้ เขาอาจจะเรียนอยู่ โอ้ยลุง
เดี๋ยวเราให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยประสานแม่เขาอยู่
โทรไม่ติด
ก็เลยต้องประสานอยู่
ลูกเขาอยู่โรงเรียนอะไรดีกว่า
น่าจะเรียน
อยู่โรงเรียนอะไรอ่ะ
เปิดถามดูเรื่อย
แกคงหลับในแหละพี่ น่าจะหลับใน
มันวิ่งมาทางขวาแล้วก็วิ่งตัดเข้ามาหาผม ตัดเข้ามาหาผมนิดเดียวแล้วก็มาลงคลองเลย
ไม่รู้ไปไหน
เพราะมีคนป่วยเขามีคนป่วย
ครับผม เปิดได้แล้วครับผม
บอกมา
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งขยับเขานะจ๋ารู้สึกตัวไหม ขาเขาอย่าเพิ่งนะ เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็น
ไม่เป็นไรแกไม่เป็นไร
ใจเย็นพี่จ๋าเป็นไงบ้างรู้สึกตัวไหม
เดี๋ยวรอพยาบาลมา
เดี๋ยว
รอแกไปไหนมา
จะไปตรวจกำลังจะไปตรวจราชการ
ไม่เป็นไรนะลุงใจเย็นนะลุงหันหน้ามาหาผมได้ไหม ลุงเอีย
คุณลุงอย่าเพิ่งขยับตัวเยอะครับคุณลุงใจเย็นครับลุงใจเย็นก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เบิร์ดไปถ่ายนู่นโตโน่ถ่ายนู่น
อย่าเพิ่งขยับครับคุณลุง
แค่กระดิกตัวได้ก็โอเคแล้วครับ
โอเคลุงไม่เป็นไรอยู่
พอแล้วพอแล้วครับพอแล้วครับ
ตัวเยอะครับ
อย่าเพิ่งนะลุงใจเย็นนะ เบิร์ตเดี๋ยวผมก็ออกขอโทษแป๊บหนึ่ง
ลองมา
แว่นตาจะทับแว่นตาอยู่ครับ
ไม่เป็นไรลุงใจเย็นนะลุงเอีย
ลุงเอียใจเย็นลุง
แขนลุงมีเลือดไหลนะไม่เป็นไรลุง
ไม่เป็นไรครับอยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆแค่กระดิกตัวให้รู้สึกตัวอยู่ก็พอแล้วครับ
เอียโรทันเขา
โทรหาผู้กำกับเลยก็ได้พี่
อดทนแป๊บนึงครับอดทนแป๊บนึง
อันนี้เมืองเขตอะไรเนี่ย
วังสะพุงใช่ไหมพี่ตรงนี้พื้นที่อ่ะ
โทรหาน้องเลยโทรหาน้องมันอ่ะ
จริงๆทางหลวง
โรงพักไหน
ประสานก่อนเขาใกล้อยู่เดี๋ยวมันน่าจะมาก่อนนะ ตำรวจทางหลวงเนี่ย ไม่พี่อุวังสะพุงพื้นที่ตรงเนี้ย
จ๋าคุณลุงรอแป๊บหนึ่งนะลุงนะไม่เป็นไรลุงผมอยู่เป็นเพื่อนนะลุงนะลุงเอียใจเย็นนะลุงนะ ใจเย็นนะลุง มาละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
กลับรถ300 เมตร
โอ้โหตาย
ลุงใจเย็นนะลุงรถพยาบาลมาแล้วนะลุงนะ อันนี้โทรไป1669ถูกต้องไหม
169ครับ
น่าจะใช่ครับ
169
แสดงว่าแกหลับใน
เรื่องเขาน่าจะปาดกัน
ตามมาเลยตามมา
มันมาปาด
แล้วก็เวลาผู้คนมาให้เขาไปอยู่ข้างนู้นให้หมดเลยนะ
รอยมันลงมาแต่ตรงนู้นแล้วนะ
ไอ้ตำรวจเราเวลาคนเข้ามาอย่าให้มายุ่งนะ
มันถลายมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ
ผู้กำกับแกประชุมอยู่ที่จังหวัด
มีใครอยู่มั้งครับพี่
เอารองผู้กำกับเรา20มาก็ได้เอาจราจรอะไรมาก่อนเลย
อะไรก็ได้ครับ
เอา30มาด้วย30น่ะ
ที่เกิดเหตุอะ
มาเลยลุงไหวนะลุงเอียใจเย็นนะ
ใจเย็นครับ
ยังรู้สึกตัวดีอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผู้ใหญ่บ้านผ่านไป
อะไรนะพี่
หาเบอร์ญาติเขาอะ
โอเคพี่ประสานให้หน่อยมันต้องมีเครื่องตัดออกอยู่แล้วพี่ไม่นั้นไม่นั่นเพราะ
ลุงใจเย็นนะ
ระวังรถครับที่ข้ามมานะ
แสดงว่าลุงไม่ได้คาดเบล
ก่อนครับ
คนสวีเดน
ไม่ได้คาด
ชาวสวีเดน
ฮะ
คนต่างชาติ
เอาเหรอ
พี่
Hello Hello what your name? Are you feeling? Are you okay?
แฟนชื่อสิริภา
พี่โทรหาแฟน
นี่โทรหาอยู่
มีเบอร์แฟนอยู่นะโทรหาแฟนเลย
เดี๋ยวก่อนนะกระจกบาดตอนทุบเดี๋ยวก่อน
พี่เบิร์ต
เบิร์ต
มีน้ำอ่ะเอาน้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่าน้ำสะอาดขวดนึงอยู่
มาล้างมือ เอาเช็ดชู่มาด้วยเช็ดชู่อ่ะ
ทิชชู่อันนึง
บอกให้เบิร์ตทุบไม่ทุบต้องผมทุบ สรุปแล้วไอ้ที่ดีกว่ารถตู้ไม่ได้
ไม่ได้
มันเล็กกับ
ต้องเอาค้อนอย่างเดียว
มันใช้ทุบหรือมันใช้กด
ไม่ใช่หรอกอันนั้นมันเล็กมัน
ลองไปล้างขึ้นไปล้างแผลนิดนึงก่อน
มา
ติดครับขาติดขาติด
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงเดี๋ยวประสานงานแป๊บนึงเพราะว่าไม่รู้ว่าติด
เครื่องตัดถ่างกำลังมาครับ
ประสานแล้วเหรอคะ
ประสานแล้ว
โอเคค่ะ
ลองประสานทีก็ได้พี่
วังสะพุง
เร่งหน่อย
กำลังมา
ไม่ได้แน่ละ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ขยับไปเลยพี่ ตัวอะไรนะต้องให้พี่เข้ามา รู้ว่าเขาขยับแล้วเรา
เดี๋ยวผมค่อยๆปล่อยก่อนนะ
เราไม่มีความรู้
ได้เลยจ้ะพี่ลงไปดูได้เลย ขาเขาหักนะระวังนะครับ ช่วยเขาก่อนนะโอเค โอเค ข้อเท้าหักนะโอเค ไม่เป็นไร พี่ช่วยหน่อยเลยพี่เจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยเลย พี่อู๋โทรรายงานท่านรองปราศัยก่อนนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โทรเลยลูกหนูโทรบอกนายเขาก่อน
โทรพี่โกก็ได้โทรพี่โก